สวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชม รับชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว มาดูมหกรรมรถแบ็คโฮครับ ที่ โอ้โห ทำงานกันแบบสนุกเลยครับตอนนี้ เล่นขี้ตมครับ323 GX ครับ คันนี้ขับโดยกัปตัน ปายครับคันนี้ เมื่อก่อนขับกับเสียตองครับเนี่ย ออกจากเสียตองก็มาขับคันนี้ครับเนี่ย มาขึ้นแคทครับ รถดำหมดสิทธิ์นะครับรถ10 ล้อ6 ล้อหมดสิทธิ์แล้วครับผม งานที่ทำได้ตอนนี้คืองานรถแบ็คโฮครับ อย่างเดียวครับล้วนๆเลยครับ ไกลแค่ไหนก็ต้องทอยครับผมนะ จะขั้นมาถอยกันขึ้นมานี่เหรอ ต่อกันจะขั้นมา1 2 3 4 คันครับ คอยส่งครับส่งกันมานะครับส่งกันมา 4-5 คันครับ ถูก ฝั่งโน้นก็ติดยังไม่ขึ้นครับ XCMG ได้ครับแคทคือ ครับมวนทางเนาะ เยอะจริงๆครับงานนี้ มี ไม่มีโกเบโก้ครับที่นี่ มีแต่ซานี่มีแต่แคทนะครับ แล้วก็ฮิตาชิครับผม ซานี่นี่มี3 ตัวครับที่เห็นเนี่ย แคทมี1 2 3 ตัวครับ สุดยอดเลยครับ SY 200C ครับอันนี้ ตัก คอยให้กันได้นะครับคอยส่งกันนะครับ มันสิย่างไปขึ้นมุมนั้นได้ยังไงพี่น้อง จะเดินไปตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวลองดู โอ้โห เละเละ เละแน่แน่เละแน่แน่โอ้โห มาดูมุมนี้ครับ แต่ว่าเห็น หลายคันครับผมมุมนี้320 GC นะครับ คันนี้ครับ320 GC แล้วก็323 GC 323 GC ไม่มีครับ นี่320 GC เป็นเครื่อง4สูบ เป็น323 GC เป็นเครื่อง6สูบนะครับ โอ้ รถที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นเครื่อง6สูบ เฉพาะฮิตาชิครับ นอกนั้น4สูบทั้งหมดเลยครับนี่ ครับ คันนี้ก็เครื่องยนต์4สูบครับ แคทเนี่ยครับ320 GC นะครับ นี่ก็ SY 200C ครับเครื่องยนต์4สูบ CM 50นะครับ นี่ก็323 GX ครับ เครื่องยนต์4สูบ2เทอร์โบครับ อันก็323 GX เหมือนกันครับผม ซานี่คันโน้นก็ 200C เหมือนกันนะครับ ก็มีซานี่215อีกคันหนึ่งครับนั่น เปิด ACE ครับ เครื่องยนต์4สูบเหมือนกันครับ อ๋อ แต่สิเบิ่งคันใดดีเด้อพี่น้องวะเนี่ย เคียนกันครับ คอยส่งกันครับ ฝั่งโน้นก็มีครับฝั่งโน้นก็มีฝั่งโน้นก็มีครับ ด้านหลังโน้นก็มีครับ โอ้หลายครับบ่ไอ้น้องนี่ครับ ไม่รู้ว่ากี่คันครับแต่ว่ามันเยอะเหลือเกิน โอ้ บึบ รุ่นนี้น่าใช้มากครับ323 GX เนี่ย รถในอนาคตซุปเปอร์ยาวครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวรอให้เศรษฐกิจดีครับ การงานคล่องตัวนะครับ งานเป็นค่าเป็นราคา เดี๋ยวจัดมา ครอบครองไว้สัก ลำหนึ่งครับ คันหนึ่ง รุ่นนี้ครับ ปุงกีใหญ่ครับ รูปทรง น่าใช้มากครับรุ่นนี้ PM เขามี 7,000 ชั่วโมงนะครับสำหรับแคท ไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะเหมือนกับ 320 GX ไหมนะครับถ้าเป็น 320 GX นะ PM เขาให้มา 7,000 ชั่วโมงนะครับ ถือว่า น่าลุ้นมากครับสำหรับ Caterpillar นะครับ เมื่อก่อน Cat PM แค่ 3,000 ชั่วโมงนะครับ 3,000 ชั่วโมง ทุกวันนี้ขยับตาม ซานี่ครับถือว่ายกความดีความชอบให้กับซานี่นะ ถ้าไม่มีอย่างซานี่เข้ามานะครับไม่มีอย่าง XCMG เข้ามา เราก็จะไม่เห็นราคา รถแบรนด์ชั้นนำนะครับ ที่จะต่ำลงได้ขนาดนี้ครับผม <laughs> เราจะไม่ได้เห็นเลยนะครับ เพราะว่ามีแบรนด์ซานี่มีแบรนด์จากจีนนะครับมาตีตลาดนะครับทำให้ รถแบรนด์ชั้นนำนะครับ ขายได้ไม่เยอะครับก็เลย ฉีกราคาลงมานะครับ ฉีกราคาลงมา สู้กันครับ ก็เลยผู้บริโภคอย่างเราก็เลยดีไปครับผมก็เลยดีไป ซานี่ใช้ดีไหม เท่าที่ผมใช้มาก็ถือว่าโอเคนะครับก็ดีอยู่นะ เสียงที่มันดังสวิงเสียงดังสวิงที่มาจากเอวน่ะนะครับผม ผมไปตรวจดูแล้วครับมัน พอดีครับผม เขาเอาแป๊บ เอาแป๊บ ด้ามแป๊บครับพี่น้องไปวางไว้ ตรงมอเตอร์สวิงครับไปวางไว้ที่ตรงช่องมอเตอร์สวิง เป็นแป๊บ ด้ามของ เสียมขุดนะครับ เสียมขุดดินนะครับพี่น้องจอบพั่วขุดดิน เสียมน้อยครับ พั่วน้อยขุดดินนะครับ เพิ่นเอาไปวางไว้หั่น อ๋อผมสังเกตอยู่ครับแต่ว่ามัน ผมลองไปเอาออกดูครับมันก็หายนะครับมันก็หยุดไม่ดังเลยครับ <laughs> เท่ากับว่า ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเท่าที่ใช้งานมานะครับสำหรับ SY 204 รุ่นนี้นะครับ เรื่องประหยัดน้ำมันก็ โอเคอยู่นะครับถ้าเทียบกับแคท320 DGC ที่อยู่บ้านนะครับ ที่ใช้งานด้วยกันเนี่ยก็ถือว่าประหยัดกว่าประมาณวันละ 30 ถึง 40 ลิตรนะครับประหยัดกว่าแคทนะครับ 30 ถึง 40 ลิตรนะครับ แต่ว่าการทำงานนี้จะ งานเนี่ยจวดบ่สู่แคทนะครับเวลาเห็นงานหนักๆนะครับทำงาน ดินแข็งๆหน่อยนะครับ ดึงดินนะครับ แคทจะออกเร็วกว่าครับ จวดกว่า เวลาดึงพวดเข้ามาโยนไว้โยนไว้นั่น แคทเขาจะแห้งกว่าครับได้กำลังหลายกว่า สมราคาครับ ใครขับแคทแล้วติดใจครับ